หลังจาก นอนไปได้ประมาณสองชั่วโมง น่าจะหลับประมาณตีห้ากว่า ตื่นมาอีกทีบ่ายโมง แม่งหายลุกไปทำนู่นทำนี่แม่งหาย การปวดแม่งหาย แม่งไม่ปวดละ ไอ้เหี้ยแต่แบบ พอล้มตัวลงนอนอีกทีคือแม่งมาอีกรอบ แล้วกูต้องไปใช่ไหม วันนี้กูจะเลือกไปนอน โรงแรมไหนดีล่ะ fuck fuck shit กูจะหลับดีไหมเนี่ย
ตอนแรกแม่งไม่ไหวแล้วเว้ยแม่งปวดท้องนะ ไปหาหมอแล้ว พออาบน้ำเสร็จ เอ้าเคลียร์หายปวด แดกเคดีกว่า ครับวันนี้เอามิสเตอร์ซันนี่ออกมาเอามาแซตัวจี๊ดไป จำไว้เลยนะไอ้พวกเห็นเราขับรถเก่าๆอ่ะแล้วแบบแม่งชอบมาปาดหน้าแบบว่าแบบมองหน้าอย่างงู้นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยนะมึงดูกูไว้นะ จำไว้รถเก่าไอ้สัตว์ แต่หัวใจไม่เก่าเว้ยเย็ดแม่ พอจังแดกเลยสัตว์เจอได้ครับ เลยอ่ะลืมไปดันไปขึ้นสะพาน เลยต้องมานั่งกินโลตัสเลยเฮียเข้าทันไหมเนี่ย ขอบคุณครับ เยดโดพี่สิบล้อโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ หนูตามบางเกาะแล้วหาอะไรแดกกันดีกว่า ถึงยังแค่แล้วอ่ะแดกดีๆก่อนเข้าไปนอนโรงพยาบาลกันนะ สั่งแม่ยับก่อน พี่ชายกูมาแล้วไม่ได้แดกคนเดียวนะครับพาพี่มาด้วยพี่ทอมผมมาแล้ว อยู่ๆมันก็เดินมาเสิร์ฟเองอ่ะไอ้เครื่องเนี้ย เราไปอยู่ป่านานไปใช่ไหมอ่ะมีตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เล่นกูเอ๋อเลย ดูที่มันไปเองจริงด้วยนะเว้ย เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วหลับค่ะ แยกย้ายกับพี่ทอมแล้วกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพ่ แต่ตอนนี้ ปวดเบียดอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกินข้าวเสร็จปั๊บคุยเอ้ย กลับบ้านไปขี้ก่อนไม่ไหวละ เสร็จแล้วฝนตกแล้วรีบเข้าบ้านกันดีกว่าโอ้ยฝนมาแล้ว กูไม่ไหวจริงละไปเอาหมอ ทุกคนเรามีอะไรจะบอกเมื่อคืนที่เรามาแล้วว่าเขาไม่ได้เว้ย เพราะเนี่ยเขาทำอาคารลานจอดรถใหม่แล้วไอ้เหี้ยกูไปอยู่ป่านานเกินไอ้สัตว์เด้อไอ้เหี้ย ลาวสัตว์ นี่แหละปัญหาใหม่กูละไอ้สัตว์ปัญหาชีวิตด้วย ไอ้เหี้ยอาคารใหม่ เย็ดมากูต้องไปไงวะ เปลี่ยนไปเยอะเลย ไฮโซสัตว์เดี๋ยวนี้ดูดี ดูดีมาก คือแบบ first impression แม่งสุดยอด ตึกใหม่ไม่พอ service ใหม่ด้วยนี่บัตรประชาชนกูหายทำบัตรให้กู ต้องงี้เลย service ใหม่ เกือบจะดีอยู่แล้วแท้ กูปวดท้องแทบตายให้กูจ่ายตังค์ก่อนค่อยฉีดยา คุณหมอว่าเราเป็นโรคกระเพาะเหมือนเดิมแหละฉีดยาเดิมๆไปก่อน วันนี้อาจารย์หมอเฉพาะทางไม่อยู่เดี๋ยว กูว่าไม่หายหรอก มันคนละอาการเดี๋ยวต้องมาอีกแหละเอาเลยครับผมชินแล้วครับ ดี ดูความเจ็บปวดเราชอบความเจ็บปวดโดนจนชินแล้วเนี่ย นอนดูอาการตามเกณฑ์ แต่ฉีดไปดีขึ้นเบา แต่แม่งหน่วงที่เดิมเลยเชี่ยแม่งอาการใหม่แม่งไม่ใช่กระเพาะ เชี่ย มันไม่ใช่โรคกระเพาะแบบที่กูเป็นอ่ะ กูเป็นมายี่สิบปีแล้วกูรู้ตัวเองดี ลองดูนะคืนนี้กูต้องกลับมาใหม่ หลังจากฉีดยาไปแล้วประมาณสิบนาทีกูบอกแล้วมันไม่หายเหี้ยไม่เชื่อกูกูเนี่ยยิ่งกว่าหมออีกตัวกูเนี่ยเป็นมายี่สิบปีเนี่ย มันไม่ใช่โรคกระเพาะเย็ดโดฉีดยาโรคกระเพาะให้กูกูจะหายไหมกูไม่ได้ปวดโรคกระเพาะกูปวดบิด ไอ้ชิบหาย ดูค่ารักษาพยาบาลสองพัน อย่างที่กูบอก เก็ตแม่กูบอกกูไม่ได้เป็นโรคกระเพาะไอ้สัตว์ เป็นไงกูกลับมาปวดความปวดยังอยู่นี่ถ้ากูไม่มีประกันกูโดนไปแล้วสองพัน เฮ้ย ชีวิตในในแบงค์ช่างโชคร้ายเห็นไหมไอ้สัตว์ เห็นไหมเอ้ยกูนั่งขี้เว้ยกูกลับมาเนี่ย เหมือนเดิมกูปวดบิดเหมือนเดิม โรคเพาะโรคเพาะพ่อไงสัตว์วินิจฉัยโรคเพาะกูวินิจฉัยเองได้เหี้ย